วิธีเช็คภาษีนำเข้า ปกติแล้วเวลาเราซื้อของต่างประเทศอะค่ะ เราต้องรู้ด้วยค่ะว่าสินค้าตัวนั้นมันมีภาษีนำเข้าไหม คือการซื้อของต่างประเทศมันไม่ใช่ว่าแค่ซื้อเฉพาะตัวสินค้าแล้วมันก็จบเลย ไม่ใช่ ซื้อเข้ามามันต้องมีการเดินพิธีการศุลกากรเพื่อเอาของเข้า แล้วสินค้าตัวนั้นน่ะมีภาษีนำเข้าไหม คือไอ้ตอนที่เดิมที่การนำเข้ามันเสียแวต 7% อยู่แล้วแหละ แต่มันจะมีภาษีนำเข้าเพิ่มมาอีกหนึ่งตัว เราต้องเช็คด้วยภาษีนำเข้าตัวนั้นว่ามันเสียกี่บาท วิธีเช็คเดี๋ยวพี่จะบอกมันง่ายๆ ไม่ยากเลย พี่จะบอกให้ 2 วิธี วิธีแรกนะคะ เช็คกับเว็บไซต์ของกรมศุลกากรเลย อันที่ 2 เราให้ชิปปิ้งไปเช็คให้ ซึ่งชิปปิ้งที่เราจ้างเขาเคลียร์ของนำเข้านี่แหละค่ะ ให้ไปเช็คเลย จริงๆเขาก็เช็คกับกรมศุลนั่นแหละค่ะ เขาคลุกคลีอยู่กับงานพวกนี้อยู่แล้ว เขารู้ว่าจะต้องเช็คยังไง ไปติดต่อใครเนี่ยเขารู้อยู่แล้ว จ้างไปเลยค่ะ โอเค พี่ก็ฝากไว้สาระดีๆเกี่ยวกับงานจัดซื้อ ไม่ว่าจะเป็นในประเทศต่างประเทศ เดี๋ยวพี่มาให้ข้อมูลนะคะ ฝากติดตามที่เพจจัดซื้อมือโปรนะคะ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะ ดูแลตัวเองด้วย เรียนรู้เยอะๆค่ะ